ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แต่จะพาทุกคนนะคะเข้าไปยืนยันตัวตนต่างๆ ที่หลังบ้าน YouTube ของเราที่เราได้สร้างขึ้น ซึ่งในขั้นตอนแรกเลยก็คือให้เรากดเข้าไปที่แอป Google หรือว่าจะใช้แอปเบราว์เซอร์หรือจะเป็น Google Chrome หรือว่า Firefox ก็ได้ แต่จะใช้แอป Google ในการเข้าระบบนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ในส่วนของด้านบนที่เป็นรูปสีชมพูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Gmail ที่เราลงชื่อเข้าใช้ในแอป Google จากนั้นให้เรากดที่คำว่าค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า YouTube Studio หรือว่าจะพิมพ์ว่าลงชื่อเข้าใช้ YouTube Dashboard ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้ เมื่อเราพิมพ์คำว่า YouTube Studio เสร็จให้เรากดเข้ามาก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ แต่จะกดเลือกนะคะ ในส่วนของด้านบนสุดเลยเพื่อที่จะเข้าระบบหลังบ้าน YouTube เมื่อกดเข้ามานะคะ ระบบนะคะถามแต่แบบนี้ แต่ก็จะกดที่ดำเนินการต่อโดยใช้ชื่อนะคะหรือว่าใช้ Gmail ตัวนี้ที่แต่ต้องการที่จะเข้าไปในระบบบางคนระบบอาจจะให้เราพิมพ์เป็น Gmail แล้วก็รหัสผ่านเราก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้นะคะ ถึงหน้านี้แล้วนะคะ ระบบก็จะถามเราว่าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะคะแอป YouTube Studio หรือเปล่า อันนี้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดทีหลังก็ได้นะคะ ก็ในส่วนของตรงนี้นะคะก็คือให้เรากดที่คำว่าใช้ Studio ต่อได้เลยนะคะเมื่อกดเข้ามานะคะ ระบบก็จะพาแต่มาที่หลังบ้าน YouTube ของเราก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของหลังบ้าน YouTube ที่เราได้สร้างขึ้น ตรงนี้เราก็กดที่ตัวสีน้ำเงินได้เลยนะคะ เมื่อกดเสร็จนะคะ ตัว pop-up เมื่อกี้นะคะที่แสดงขึ้นมาก็จะหายไป ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ ขั้นตอนของการตั้งค่าแล้วก็การยืนยันตัวตนต่างๆนะคะ ที่หลังบ้าน YouTube ให้กดที่ฟันเฟืองข้างล่างนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเข้าสู่หน้านี้ให้เรากดที่คำว่าช่อง เมื่อเรานะคะกดที่คำว่าช่องในส่วนของตรงนี้ให้เรากดเลือกประเทศนะคะ เป็นประเทศไทยนะคะ หรือว่าถ้าคนอื่นอยู่ประเทศอื่นก็สามารถเลือกเป็นประเทศอื่นได้นะคะ แต่เลือกเป็นประเทศไทย แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆที่อยู่ประเทศลาวนะคะ ถ้าเลือกประเทศลาวก็จะไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ในช่อง YouTube ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆชาวลาวนะคะก็จะต้องเลือกเป็นประเทศไทยนะในส่วนของตรงนี้ อันนี้แต่เลือกเป็นประเทศไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนอื่นทุกคนสามารถที่จะใส่ keyword ต่างๆในช่องก็ได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะมาใส่ทีหลังได้ กดตัวที่2นะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของหน้าตรงนี้นะคะ ให้เราตั้งค่า ว่าคลิปวิดีโอของเราที่เราจะสร้างขึ้นในช่องนี้นะเกี่ยวกับเด็กหรือว่าไม่เกี่ยวกับเด็ก อันนี้แต่จะตั้งค่าว่าไม่เกี่ยวกับเด็กนะคะ แล้วก็จะมีจุดต่างๆ อย่างเช่นจำนวนคนติดตามนะคะว่าเราต้องการที่จะให้แสดงจำนวนคนติดตามหรือเปล่า ถ้าเราต้องการก็ติ๊กนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ ในส่วนของหน้านี้นี่นะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ตั้งค่าแล้วก็เช็คข้อมูลในส่วนของหน้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือให้เรากดที่คำว่าบันทึกข้อมูลตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ กดบันทึกได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้บันทึกปุ๊บนะคะก็จะแสดงเป็น pop-up ขึ้นมานะคะว่า เราได้บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ฟันเฟืองเหมือนเดิม จากนั้นให้กดที่คำว่าช่อง เราจะเห็นนะคะว่าข้อมูลที่เราได้ตั้งค่าไปเมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้ระบบก็ได้บันทึกข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดที่คำว่าการมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์ ในส่วนของหน้าตรงนี้นะคะ ในข้อ 1 ระบบก็ได้ทำการเปิดใช้งานให้เราเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ ข้อที่2นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือในส่วนตรงนี้ฟีเจอร์ชั้นกลางตรงนี้ เราจะเห็นว่ามีสิทธิ์นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ตรงคำว่ามีสิทธิ์ แล้วจากนั้นนะคะ ให้กดที่คำว่ายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ ในส่วนตรงนี้ให้เรากดเข้าไปค่ะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ระบบก็จะเด้ง หน้าตานะคะ ให้เรากรอกเบอร์โทรเพื่อที่จะรับรหัสยืนยันนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนของการกรอกเบอร์โทรแล้วก็ ยืนยันด้วยรหัสผ่านนะคะ ให้เราเลือกนะคะที่คำว่าส่งรหัสผ่านมาให้ฉันนะคะ จากนั้นนะคะเลือกเป็นประเทศไทยนะคะ เบอร์โทรไหนที่เราจะใช้ก็ เลือกประเทศนั้นนะคะ จากนั้นให้เรากรอกเบอร์โทรนะคะของเราเข้าไป แล้วกดที่คำว่า รับรหัสค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวระบบก็จะทำการส่งรหัสทั้งหมด 6 ตัวมาให้เราที่เบอร์มือถือของเรา จากนั้นเราก็กรอกรหัส 6 หลักนะคะเข้าไป เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่คำว่าส่ง ระบบก็จะแสดงว่ายืนยันหมายเลขโทรศัพท์แล้วนะคะ ตรงนี้ให้เรากดออก แล้วลองกดเข้าไปใหม่นะคะ ที่ หลังบ้าน YouTube นะคะอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเข้าไปเช็คนะคะว่าเราได้ทำการยืนยันเรียบร้อยแล้วหรือยัง กดที่ฟันเฟืองนะคะ จากนั้นกดที่คำว่าช่อง แล้วกดที่คำว่าการมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ เมื่อเราเข้ามานะคะ ในส่วนของข้อที่ 2 เราจะเห็นว่าระบบนะคะได้ขึ้นว่าเปิดใช้งานแล้ว แปลว่าเราได้ทำการยืนยันเรียบร้อยแล้ว และในส่วนนะคะข้อ3นะคะขั้นสูงในหน้าตรงนี้นะคะ ให้เราลงคลิปวิดีโอของเราเนี่ยลงไปในช่องนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆคลิปก่อนนะคะ ผ่านไป 2 เดือนเดี๋ยวค่อยมาทำการยืนยันนะคะ เพื่อที่จะรับสิทธิ์นะคะ การใช้ฟีเจอร์ขั้นสูงนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ตั้งค่าแล้วก็ยืนยันทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่คำว่าปิด ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดที่ตรงรูปเงินนะคะ เมื่อกดเข้ามาในส่วนของหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดในเรื่องของผู้ติดตาม แล้วก็ชั่วโมงการรับชม การยืนยันแบบ 2 ชั้นนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดเปิดได้นะคะ การยืนยันแบบ 2 ชั้น เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปแต่จะมาสอนขั้นตอนของการเปิด ยืนยันนะคะ แบบ 2 ชั้น ตรงนี้ให้เรากดที่คำว่าการแจ้งเตือนเมื่อฉันมีสิทธิ์นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนของการตั้งค่าและการยืนยันตัวตนต่างๆ ที่หลังบ้าน YouTube ของเรานะคะ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวแต่จะมาสอนขั้นตอนของการยืนยันนะคะ แบบ 2 ชั้นให้กับทุกๆคนนะคะ